เสียง
แต่คน แต่คนที่ว่าเป็นคน ความดงความดันอะไร ทำไม่ไหวเลย
แม่แสดงว่าป้าจิตยังมีอยู่นะ
เลยสิบเอ็ดเม็ด
นั่นไงอย่างที่พี่บอกสิบเอ็ดเม็ด
แล้วก็ยา
ไม่ต้องกินข้าวเลยมั้งกินยาก็อิ่มแล้วอะ
หลายที่
เนี่ยเอาพี่ออกมาสิ มานี่
ช่วยกันส่งเลย
ไอ้เยลามเยลามเอาเอากล่องมาใส่คูปอง
รับดอก
หยิบเลยครับโยมหยิบเลยโอเค หยิบไปเลย ไปทาง วันนี้เป็นโรงทานปันสุขจากคณะสงฆ์นะคุณโยมนะ ทุ่งเสลี่ยมและก็เจ้าคณะตำบลทุ่งเสลี่ยม ได้มา มอบปันสุขให้กับชาวบ้านหางคลองของเรา จ้ะ ไม่ต้องถอดหรอกลูกไม่ต้องถอดรองเท้าหยิบไปเลย
พอตรงนู้นออกแล้วลูกโยมก็เดินต่อไป
อ่าหนึ่งชุดจ้า อันนี้คนเลี้ยงควายวัดพลายชุมพล อืม กลับบ้านได้เลยเดี๋ยวจะต้มยำไม่ทันเย็นนี้ ใช่ครับ อันนี้หกครอบครัวเขาฝากมาครับมาไม่ได้ครับพ่ออันนี้คือหนึ่งหนึ่งบัตร
ยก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 
อ่าเข้ามาเลยโยม ไปสาธุจ้ามา ยี่สิบห้าหลังคาเรือนครับ ครับ จ้า ครับ ตัวเล็กมานี่ตัวเล็กมานี่มาให้ตัวเล็กไปชุดหนึ่งก็ได้ สาม ดีนะกางเต็นท์แล้วพอตอนแรกลูกตกกลางด้วย ก็มารับเลยโยมก็มารับเลยกี่ชุดอ่ะ
ป้า ป้าชื่ออะไรครับ
อ๋อ
หนึ่งชุดโอเค
ชื่อเลไลค่ะ
วันนี้ทาง วัดท่านเอ่อพระอาจารย์วุฒิเนี่ยแจกไก่กับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าครับไม่ต้องถอดมาเลย
มะนาวเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รับไปเลย
ก็ดีนะคะ
อืม
ดีค่ะ
แล้ว เราจะไปทำเมนูอะไรวันนี้
น่าจะต้มยำ
ต้มยำ
ค่ะ
อืมเป็นชาวบ้านที่ไหนครับ
หนึ่งชุดครับ
นี่แหละตำบล
อืม
หมู่ห้าตำบลอ่างทองนี่แหละ
แล้วปกติทำอาชีพอะไรครับ
ขายของค่ะ
ขายของแล้วตอนนี้ขายของเป็นยังไงบ้าง
กี่ชุดครับ
ก็
ห้าชุด
แย่หน่อยเนาะ
อืมก็ถือได้ครับอาจารย์ได้ให้ไก่กับมะนาวไปช่วย
ค่ะ
ถือว่าดีเลย